ถ้าไหว้พี่ไม่น่ามีใครเคารพหรอก
ก็ต้องครับขอเพลงไก่จ๋าครับผม
ใช่ ผมนอบน้อมครับ
ครับ
คือว่าอย่างนี้ครับเรา The Star เนี่ยเดี๋ยวเราไล่เรียงก่อนแล้วกันนะ
ได้
เมื่อ 10 ปีที่แล้วมันก็นานมาแล้วนะครับหลายคนอาจจะตามไม่ทันบางคนอาจจะรู้จักตั้งแต่ต้นเดี๋ยวผมเล่าก่อนคือว่า
ครับผม
The Star เนี่ยเรามี8คนใช่ไหมเวลาเข้ามาในรอบสุดท้าย คราวนี้เนี่ยมันรู้สึกโดดเดี่ยว คือเคยเป็นคนต่างจังหวัดกันไหม เคยไหม
เคยเป็นคนต่างจังหวัดกันไหมเขาเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ว่า
ผมถามจริง ไม่เคยถามไงว่าเคยเป็นคนต่างจังหวัดกันไหมอย่างผมเป็นคนกรุงเทพบ้านอยู่อำเภอเมืองเนี่ยผม
อ๋อ
กรุงเทพไม่มีอำเภอเมืองกรุงเทพไม่มีอำเภอเมือง
โอเคครับปล่อยมันผ่านไป
เออ
เข้าเรื่องว่าทำไมถึงเป็นอสรพิษ
ครับ อืม
คนนี้มาจากร้อยเอ็ดเห็นกันตั้งแต่ตอนคัดตัว
ใช่ ครับตัวภาคอีสานครับ
ภาคอีสานแล้ว นี่มาจากสุพรรณ
ครับ
ผมมาจากขอนแก่น โดดเดี่ยวสิใช่ไหมมาเอ๊ะไม่รู้จักใครเลยเราต้องมองหา
ไหนบอกรู้จักกูตั้งแต่อยู่ขอนแก่น
ยังไม่สนิท
อ๋อโอเค
ตอนนั้นจำได้พ่อแม่มึงก็ไม่มาเชียร์มึงตอนนั้นกูก็ไม่มีใครมา
ก็เลย
ใช่ครับผม
สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า
เริ่มค่อยๆรู้จักกัน
ก็แต่ว่ามันต้องมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับผม
ครับ
มองเราก็มองหาคนที่มีแวว คนที่จะมายืนอยู่ข้างเราแล้วเขาจะไม่แว้งกัดเราแน่นอน
ทำไมถึงเลือกผมกับลิศ
ตาเหี่ยวไอ้น้องตาเหี่ยว หันไปทางขวาเฮ้ยเด็กคนนี้มีแวว ตัวเล็กร่างกายแคระแกน คือดูแล้วเอ๊ะเด็กคนนี้มัน ท่าทางดูน่าเวทนานะแต่ว่ามีแววตาที่สู้ไม่ยอมแพ้เราดึงเขาเข้ามาอยู่ขวามือของเราคือจับมาไว้นี่เลยไว้ขวาเลยรู้แล้วว่าทางขวาผมเนี่ยผมปลอดภัยไม่มีใครมาทำร้ายอะไรผมแล้วแน่นอนขาดอะไร
ได้แล้วหนึ่งคน
ถูกต้องเอ๊ะคุณฉลาดมาก ขาดทางด้านซ้าย
ขาด้านซ้าย
มองไปทางด้านซ้ายเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างแรกเลยที่สะดุดตา
คือ
แววตา
อ๋อ
แววตาของเด็กคนนี้มีความหวานเยิ้มเหมือนดูดกัญชามาแต่ว่าไม่ได้ดูดอันนี้เอาออกไม่ได้วันอาทิตย์เล่นไม่ได้
อ๋อ ไม่ใช่ เขาหวาน หวานธรรมชาติหวานธรรมชาติ
คือว่าเป็นคนที่ตาหวานโดยธรรมชาติชอบรู้สึกเฮ้ยแววตามีเสน่ห์
ใช่
ลงมาที่ปากล่ะอ่ะปากเป็นรูปกระจับ ข้างๆมุมปากเหมือนเป็นโรคปากนกกระจอกนิดนึง
ไม่ใช่เขาลืมทาลิปมัน
อาจจะขาดวิตามิน อ๋อทาลิปมัน
ลืมทาลิปมันใช่
ผมรู้สึกพอมองมาที่
ทำหน้าไม่ถูกเลย
มองโดยรวมเด็กคนนี้น่าจะเป็นโรคตาลขโมยแน่ๆผมดึงเข้ามาเลยผมเลยตัดสินใจอุปการะ ทั้งสองคนเอาไว้พอมาอยู่กับผมผมซื้อปลอกคอผมพาไปฉีดวัคซีน
เดี๋ยวคนไม่ใช่หมา พูดเหมือนเก็บหมามาเลี้ยงอ่ะ
ผม save พวกคุณไงกลัวพวกคุณเป็นโควิด ครับ
ตอนนั้นไม่มีโควิดตอนนั้นไม่มี
ไม่มีครับ
แต่ว่ามันก็คือแบบนี่คือ
แต่แล้วคราวนี้พอมาอยู่สนิทกันปั๊บมันต้องมีชื่อแก๊ง
อ่า อ่า
นั่นคือชื่อ อสรพิษ
ยังผมจะยังไม่เข้าไปอสรพิษความเป็นมาของอสรพิษมันยิ่งใหญ่มันต้องอธิบายชัดเจน
เอาเหรอ โอเค
อีก5คนจำได้ไหมมี8คนอีก5คนดูแล้วเขาเป็นคนดีเป็นเด็กน่ารัก
ใช่ ครับ
มีความตั้งใจในเมื่อเราดูแล้วว่าในเมื่อเราดีได้ไม่เท่าเขา เราเลวให้สุดเลยแล้วกัน นี่แหละเลยตัดสินใจรวมกันขึ้นมาแล้วตั้งชื่อว่าอสรพิษนี่คือที่มา
อสร
สุดยอดว่ะถ้าเลือกได้กูจะไม่เข้าแก๊งนี้
เลยทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ไงนี่คือ signature ของพวกเรา
แต่ว่า ใช่นะคือ
เพราะว่าอสรพิษคือการที่แบบว่า แว้งกัดกันไปแว้งกัดกันมา
ถูกต้องไม่แต่จะบอกว่าพวกเราสามคนเนี่ยโดดเด่นมาตั้งแต่รอบ20กว่าคนแล้วนะ
เหรอ
เฮ้ยอันนี้คือพูดจริงไม่ได้อวยกันนะ
อ่ะ
คือมันมีแสงบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ย
มึงมีแสงเลยเหรอกัน
มึงเป็นอะไรกับกูแล้วหนาเนี่ย ฮะ
คุณกำลังบูลลี่
ให้กูได้
คุณอยากติดแฮชแท็กทวิตเตอร์ไหม อย่าเอาประเด็นนี้มาเล่นกับเพื่อนนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ใช่
ผมเป็นคนขี้สงสัยไม่ใช่คนเราไม่มีแสงไงผมเลยสงสัย
อ๋อ
ไม่มันมีออร่าบางอย่าง
ราชดาวครับส่งช่วยส่งแสง
อ่า
ไม่ต้องโอเควันนี้โอเคไฟเขาดี
อ่า แสงมึงละ อ่า
มันมีความคุณสมบัติบางอย่างที่รู้สึกว่าสามคนเนี้ย
แล้วยังไง
ผมว่าต้องไปรอบลึกๆในเดอะสตาร์แน่นอนนี่เป็นไง หน้าตาดีเสียงเพราะ นี่ น่ารักปัญญาอ่อนเฮ้ยไม่ใช่ น่ารัก น่ารักมีเสน่ห์
ต้องคอยเตือนพวกเขาครับ
มีความรู้นี่
ครับ
หล่อเท่แบดบอย ผมว่า มันครบเราอยู่ด้วยกันปุ๊บมันครบมันเจิดจรัสแล้วมันแบบ
คือ
ไม่ต้องซ้อมอ่ะ
พูดง่ายๆพอสามคนมารวมกันแล้วมันคือที่สุดของที่สุด
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
คือเอาเราสามคนมัดรวมกันนะ แล้วเอาเดอะสตาร์ปีอื่นๆเอามา
ใครก็ได้กัน ใครก็ได้เอาแบทพิตจอห์นนี่เดฟมายืนตรงนี้ ถามเลยเอาจอห์นนี่เดฟมายืนตรงเนี้ยแบทพิตมายืนตรงเนี้ยกับเรายืนตรงเนี้ยเขาจะดูใคร เขาจะดูใคร
เขาดูพวกเรา
เราคือ the best
ใช่ลิศ
ใครหล่อกว่าพวกเราไม่มีใครดีกว่าพวกเราไม่มีใครพยายามเท่าพวกเราไม่มีใครน่ารักใสซื่อสัตย์เหมือนพวกเราไม่มีไม่เชื่อ
ไม่มี มี ไม่มี ไม่มี
โทษนะ
กันถามพวกเขาว่าจริงไหมที่พี่พูดไปจริงไหม
ให้ผม
ถามกันถาม
เราให้คนกระแสดีสุดถามด้วยตอนนี้ ทุกคนครับ ถือว่าช่วยกัน ตอบแบบถึงไม่เต็มใจก็เต็มเสียงนะเป็นตัวแทนของลิศกับพี่โน่
มั่นใจกันมั่นใจ
พวกเราหล่อไหมครับ
ถามไม่มีพลังอ่ะ อย่าไปพวกเราหล่อไหมครับอย่าไปถามแบบนี้
ต้องยังไง
พวกเราหล่อไหมครับ คำว่าครับ เน้นที่คำว่าครับเข้าใจไหม มึงเชื่อกูต่อให้มีจอห์นนี่เดปยืนอยู่แล้วถ้ามึงไปพูดอย่างเงี้ยกับเขาครับเขาต้องหันมามองบ้างแหละต้องหันมองถามใหม่ไอ้น้องถามใหม่
กูว่ากูก็บ้านนอกพอแล้วนะ
มั่นใจ มั่นใจกันมั่นใจ
พวกเรา หล่อนะครับ
เห็นไหมเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดมีเสียงกลับมาไหมเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย เขาไม่ตอบอ่ะเขาตลก
ประโยค ต่อไปประโยคต่อไป
พวกเราเท่ไหมครับ เฮ้ย พวกเราเต้นเก่งไหมครับ เฮ้ยผม เฮ้ย
เดี๋ยวนะโทษนะ
คิดได้
เดี๋ยวนะโทษนะโทษนะ
ครับ
บ้านพวกมึงสองคนไม่มีกระจกเหรอ พวกมึงเล่นอะไรพวกมึงรู้ตัวไหมเนี่ยมันทุเรศ
ไอ้ลิศนี่คุณกำลังฮูชี่ผมนะครับ
เออ มัน บูลลี่
บูลลี่ครับบูลลี่
เฮ้ยคุณต้องมั่นใจในตัวเราเองดิเรามีดีเฮ้ยสามคนเขามองแนน
กันผมโตมาเป็นหมอเป็นผู้เป็นคนแล้วผมไม่ทำอะไรแบบคุณหรอก
นี่ผมจะบอกว่าคุณสมบัติเหล่านี้นะครับพวกเราสามคนเนี่ยเป็นบอยแบนด์ได้เลยนะ มึงลองทำท่าแบบพวกกูอะ
โทษนะ บอยแบนด์บ้านพ่อมึงยืนอย่างนี้เหรอ
โอ้ เดี๋ยว
โอ้โหไอ้ลิศ
คุณสามารถมีศัพท์แบบนี้ได้ตั้งแต่วันเสาร์เลยเหรอครับ
ได้ครับ
คุณเริ่มจะผิดข้อตกลงแล้วนะครับ
อ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษ
ครับผมครับ
เอ้า
ครับ
แน่นอน
จริงๆใช่ไหม
ก็เนี่ยสามคนยืนด้วยกันเป็นไงบอยแบนด์ในตำนาน
ใช่
legend legend
วันนี้เดบิวต์เลยมึงลองเดินดูก่อนแบบเดินแบบบอยแบนด์พี่โน่นำ
มึงก็ต้องมาทำอะไรแบบนี้วะ
นี่ฟังนะครับ บอยแบนด์นี่คือเขาต้องแบบ
นี่
มึงอย่าเดินธรรมดา
เออ
คอมึงจะตรงแบบนี้ไม่ได้เลยเวลามึงเดิน ไม่มีอะไรเปื้อนจมูกนะแต่มึงต้องเช็ดจมูก
เฮ้เป็นไง แค่เดินก็งงแล้วงงเหมือนกันเดินทำเหี้ยอะไรเนี่ยเดิน
เดี๋ยวรู้
ทำเหี้ยไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ทำเหี้ยไม่ได้
ผมเหนื่อยกับพวกคุณทั้งสองคน
ขอโทษไม่แต่เราเดิน
ก่อนขึ้นผมหวังให้พวกคุณสองคนเป็นหลัก
โอเค
พวกคุณหลุดกันบ่อยมากครับอย่าเดิน
ครับผมขอโทษครับ นี่
บอกเขากันโชว์ให้เขาเห็นโชว์ให้เขาเห็นว่าบอยแบนด์เป็นยังไง
แล้ววันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนจะมาเดบิวต์วงของพวกเราขึ้นมานะครับให้ทุกท่านได้รู้ว่านี่แหละคือบอยแบนด์ ระดับตำนาน โตโน่ อยู่นี่
แป๊บหนึ่ง
โตโน่อยู่นี่เข้าบล็อกใช่
จะเข้าเพลงแล้วใช่ไหม บล็อกผิดแป๊บนึง
เข้าบล็อกเล่นที่นี่ มา
มัวแต่เดิน slow
และถ้าพร้อมแล้วทุกท่านครับผม This is a song repeat บอยบอยครับ